ธุ สาธุ อนุโมทา ขอโอกาสคณะสงฆ์ครูบาอาจารย์นมัตถุรัตนัตยัสสะขอนอบน้อมแด่พระรัตนตรัย กราบนมัสการขอโอกาสท่านครูบาอาจารย์พระเถรานุเถระ ขอแสดงความเคารพเพื่อนสหธรรมิกทุกรูป ขอความเจริญในศีลในธรรมจงบังเกิดมีแด่ญาติโยม สาธุชนที่ได้มาร่วม ในการทำบุญในวันนี้โดยทั่วกันทุกท่านทุกคนณโอกาสนี้ สาธุ วางมือลงนะ ขอเวลาสักหน่อยนึงนะครับคงไม่นานหรอกวันนี้ เพราะเดี๋ยวเราจะได้ไปทำสังฆกรรมด้วย ซึ่งเป็นวันแรกในการที่จะได้ขอปริวาส ซึ่งพระคุณเจ้าโดยรวมก็น่าจะประมาณ สี่ห้าร้อย รูป แต่ว่าก็รอตอนเย็นที่ จะได้เช็คดู จะว่าพอดีก็พอดี จะว่าน้อยก็น้อย แต่ว่าที่สำคัญที่สุดคือ จะมากจะน้อยจะเท่าไหร่ ทำอย่างไรเราจะได้ประโยชน์ ถ้าว่าบางที่ อาจจะมีพระคุณเจ้าไม่เยอะห้ารูปสิบรูปญาติโยมไม่เท่าไหร่ แต่ถ้าสามารถที่จะทำให้เกิดประโยชน์ได้ น้อยก็ดีนะ พุทธเจ้าแสดงธรรมครั้งแรกพระปฐมเทศนา มีคนฟังอยู่ห้าคน ปัญจวัคคีย์ทั้งห้า แล้วก็บรรลุธรรมคนหนึ่ง พุทธเจ้าก็เทศต่ออีก จนบรรลุธรรมทั้งห้า แล้วก็บรรลุธรรม จนที่สุดก็คือ เป็นพระอรหันต์ ห้าคนห้าท่าน ไม่ได้มากขนาดนี้ พุทธเจ้าแสดงให้ยสกุลบุตรฟังคนเดียว ที่ยสกุลบุตรเดินออกมาจากบ้าน บ่นมาที่นี่วุ่นวายหนอที่นี่ขัดข้องหนอ พุทธเจ้าก็ได้ตรัสเป็นธรรมะเหมือนกับให้ได้คิดว่าที่นี่ไม่วุ่นวายที่นี่ไม่ขัดข้อง เธอจงมาที่นี่เถิด อันนี้คนเดียวพุทธเจ้าก็เทศ แล้วก็บรรลุธรรม ฉะนั้นน้อยก็ดีนะ บางท่านก็มีจริตแบบ ไม่อยากอยู่กับคนเยอะๆอยากอยู่กับ อะไรที่แบบไม่วุ่นวายมากเพราะว่าจิตใจจริตชอบอย่างนั้น จริตนี่สำคัญนะ เวลาเราจะสอนใครแม้แต่ตัวเรา ถ้าเราอยาก อยากให้เขาเจริญหรือว่าอยากเราเรานี่อยากเจริญ เราก็ต้องดูตัวเราเนี่ย ว่าเรามีความแบบ ชอบใจพอใจ ในการกระทำเหล่านั้น หรือที่เรียกว่าการที่เรากระทำอะไรที่มันแบบ มันชอบอ่ะมันถูกจริตพูดแบบทำมันถูกจริต เลือกในสิ่งที่ชอบ แต่ถ้ามันไม่สำเร็จ หรือว่ามันไม่ดี ต้องชอบในสิ่งที่ทำ ฟังแล้วท่านจะงงไหม คือเบื้องต้นเนี่ยเราก็พอใจอะไรที่เราชอบ อืมอันนี้เราชอบนะอย่างพวกที่เขาเรียนนะ เขาก็จะมีสาขาวิชาศิลปศาสตร์รัฐศาสตร์ภาษาศาสตร์ เป็นเป็นสาขาเป็นสาขาไป ถามว่าทำไมเขาต้องแยกอย่างนั้น เพราะว่าให้คนเนี่ยเลือกเอาที่ตนเองชอบที่ถูกใจ เวลาเรียนมันก็จะมีความสุข คือทำอะไรแล้วมันมีความสุขเนี่ยมัน มันเหมือนกับเป็น อะไรที่จะทำให้เกิดการกระทำที่แบบเต็มที่ แล้วก็ทำไปสู่ความสำเร็จ อันนี้การเรียนนะ การปฏิบัติของเราก็เหมือนกัน บางคนชอบคนแบบน้อยๆ ไปในป่าไปในเขา ก็ตั้งใจปฏิบัติไม่วุ่นวาย แต่บางคนก็ โอ้น้อยไม่ ไม่ไม่มีพลังเหมือนกับมันไม่มีเพื่อน ให้มันพอดีนะ จะให้น้อยๆเลยนี่บางทีมัน บางทีจริตมันไม่ได้นะ ผมเคยไปเข้ากรรมฐานไปอยู่ในถ้ำไปอยู่ในเขา คิดว่าไปอยู่คนเดียวแล้วมันจะสงบ ก็ไปอยู่ในถ้ำ พออยู่ไปอยู่มามันไม่สงบ คือตอนที่เราอยู่นี่เราคิดว่าไปแล้วมันจะสงบไม่อยากเจอกับใคร พอไปจริงๆทีนี้ มันไม่สงบเพราะเราอยากไปเจอกับเขาเอง พอไปอยู่ในถ้ำนั่งสมาธิคิดถึงคนนั้นคิดถึงคนนี้ คิดไปคิดมาโอ้ยกูสิมายังไก่แท้วะ นั่งสมาธิท่าไหนก็ไม่สงบ คัดสมาธิแล้วก็แล้ว นั่งย่องๆคือหลวงพ่อคูณแล้วก็แล้ว ว้ายว่ากูสิตีลังกานั่งสมาธิว่าไปไหนวะ มันคือว่าสงบวะ นั่งไปนั่งมามันวุ่นวายมันไม่สงบ มันจะหายวะ ผมก็เลย หัวโขกกันผนังถ้ำไป ปั๊กมันหนึ่งมันคือซัวแท้วะ ใช่ว่ามึงว่าสิมาสงบมึงมาคิดฮอดผู้นั้นคิดฮอดผู้นี้ หัวนี่บ่ว่าโตการผ้าคิดว่า ซาดกับผนังถ้ำแล้วพูไปหนึ่ง โอ้ทีนี้ไม่ได้คิดถึงใครเลยครับ คิดถึงหัวตนเอง ว่ามันแตกแล้วมั้งเนาะหัวกูบัดนี้ ไม่แตกแล้วครับโนโนหน่อยหนึ่ง อันนี้บางคนก็อยู่คนเดียวไม่ได้ต้องมีคนช่วยมีคนประคับประคอง หรือว่ามีเพื่อนหน่อยหนึ่ง สักยี่สิบสามสิบห้าสิบเออก็ยังดี แต่บางคนมันเยอะๆดีเลย คือเห็นคนมาเยอะๆเนี่ยโอ้ยมันคือเป็นตำมวลเลย นั่นคือเป็นแต่มีกำลังใจเลยเหมือนพวกเรามางานปริวาส พอเราเห็นพระเยอะๆเห็นโยมเยอะๆ มันเป็นความรู้สึกที่เป็นพลัง ในการที่เราจะมาปฏิบัติ มีเพื่อนมีกัลยาณมิตรมีหมู่มีคณะ อันนี้เราจะไปจำกัดหรือว่าเราเป็นผู้ตัดสินว่า น้อยดีหรือว่าไม่มากไม่น้อยดีหรือว่ามากมากดี ไม่ได้ เพราะว่าแต่ละคนมันมีจริตไม่เหมือนกัน สำคัญว่าเราจะเลือกอย่างไหน ให้ถูกจริตแล้วให้มันได้ประโยชน์ อันนี้สำหรับคนที่ยังต้องต้องอาศัย ในสถานที่ก็ดีในบุคคลก็ดีในสัปปายะต่างๆแต่ว่าคนที่มีปัญญา ไม่เหมือนกันเนี่ย คือบางคนน้อยๆดีถ้าเยอะไม่ได้เลย หรือว่าบางคนน้อยๆก็ดีกลางๆไม่ได้ บางคน เยอะๆถึงจะได้น้อยๆไม่ได้นะ แต่บางคนนี่น้อยก็ดี ไม่มากก็ดี เยอะก็ดีเหรอ ถามว่าเราเนี่ยจะทำอย่างไรจะให้มีความรู้สึกอย่างนั้น เวลาเราอยู่กับคนน้อยๆเราก็โอ้ยหน่อยก็ดีเว้ย เฮ็ดหยังมันก็ง่ายซอยกัน บ่ได้วุ่นวายอีหยังหลาย หลายก็ดีบัด ก็มีพลังหลายผู้นั้นก็ซอยผู้นี้ก็ซอย คือไม่ได้ตำหนิไม่ได้มองว่าสิ่งเหล่านั้นเป็นอุปสรรค สามารถที่จะเอาประโยชน์คนน้อยก็ดีคนมากก็ดี แต่คนพาลมัน คนที่เป็นบัณฑิต ก็คิดแบบเอาประโยชน์ คนพาลก็คิดแบบตำหนิคิดแบบเพ่งโทษ คิดแบบตนเองไม่ชอบ ก็ไปตำหนิ ว่าคนแบบไม่มีอะไรถูกใจเลย เห็นบางคนเขาน้อยๆก็โอ้ยจังสั่นก็จะเป็นผ้ากัน หูจักเฮ็ดหน่อยๆนี่เท่านั้นโอ้ย ที่ใดอีหยังสิเป็นจังได เห็นเขาพอดีก็โอ้ยซุ่มนี่ก็ธรรมดา เป็นจังซี่ละ จักสิได้ส่ำใดก็บ่ฮู้ดอกมันธรรมดามันพอดีนี่ แต่เห็นคนเยอะๆบัดนี้อีหยังวะคือหลายแท้ คือโพดคือคักคือแน่แท้วุ่นวายโอ้จังซี่ก็บ่คือวุ่นวายคือไม่มีอะไรถูกใจเลย ถ้าเราคิดอย่างนั้นให้เรารู้เลยว่าเราเป็นคนพาล เพราะมันไม่ได้มองเอาประโยชน์มันมองพาลมองตำหนิมองหาเรื่อง คือไม่มีอะไรถูกใจเรา ฉะนั้นพวกเราทั้งหลายจะเลือกเป็นบัณฑิตหรือจะเลือกเป็นคนพาล ถ้าเราอยากเลือกบัณฑิต เราก็ดูอะไรที่เป็นประโยชน์ในการเป็นอยู่ในการกระทำ ทานได้เราก็ทาน ทานไม่ได้เราก็รักษาศีล รักษาศีลได้ ภาวนาได้เราก็ทำ อะไรที่มันเป็นประโยชน์ที่ทำได้ ไม่ใช่ทานไม่ได้ตนเองก็รักษาศีลก็ไปดูถูกทาน ซุ่มนั่นก็มีแต่ทำบุญนั่นแหละบ่ได้มารักษาศีลบ่ได้มาวัดสู่เฮาบ่ได้ เห็นคนรักษาศีลเห็นคนให้ทาน เจ้าของปฏิบัติกรรมฐานซุ่มนี่ก็รักษาศีลแต่ปาก เว้าเอาซื่อๆ จักว่ารักษาได้ส่ำใดซุ่มนั่นก็ทำแต่บุญ บ่ได้ภาวนาบ่ได้เบิ่งจิตใจเจ้าของคือเฮาก็ ไปมาตนเองก็จะดีอยู่คนเดียว คนอื่นรักษาศีลก็บ่ทอเพิ่นทำบุญก็บ่ทอเพิ่นไผทุกข์วะนี่ ส่วนนั้นเขาอาจจะบ่ได้ทุกข์คือเฮาก็ได้ เฮาน่ะมันเห็นเขาเฮ็ดหยังก็ทุกข์ทุกข์นำเขาบ่ได้เฮ็ดก็ทุกข์นำเขา คนที่ไม่ได้ทำอะไรกับคนอื่นแล้วตนเองเป็นทุกข์เนี่ยเป็นคนที่น่าสงสารมากเลย ท่านว่าไหม คือไม่ได้ทำอะไรกับเขาแต่ตนเองเป็นทุกข์ ถ้าเรามีความรู้สึกอย่างนั้นหรือเป็นอย่างนั้นเนี่ยบอกตนเองนะ โอ้ยกูมันคือสงสารเจ้าของแท้ กูคือเป็นทุกข์นำเขา อย่างท่านฟังเทศน์เนี่ยท่านไม่ได้เทศน์ท่านอาจจะทุกข์กับอาจารย์ โอ้ยกูมาทุกข์นำอาจารย์แท้เนาะอาจารย์เทศน์ บางทีมันก็เลยเป็นเรื่องอะไรที่น่าสงสาร ฉะนั้นพวกเราทั้งหลาย อะไรที่เป็นประโยชน์ ที่มาที่นี่ ทานได้ท่านก็ทำนะมันเป็นความสุขอย่างหนึ่ง มันเป็นอะไรที่มีคุณค่าอย่างหนึ่ง คุณแม่ด็อกเตอร์เนี่ยเป็นเป็นแบบอย่างในการให้ทานให้กับผม ส่วนหนึ่งที่สำคัญ เวลาไปงานที่ไหนทำบุญโน่นนี่ คุณแม่ก็ทำแบบ แบบเกินร้อย อย่างบางครั้งเราก็ยังมีความรู้สึกอยู่บางทีจะแจกทานเอ๊ะจะเอาไปสองถุงหรือเปล่าจะเอาไปเกินหรือเปล่า แต่คุณแม่บอกโอ้ยให้เขาไปให้เขาไป เขาจะได้เอาไปแบ่งปันคนนั้นแบ่งปันคนนี้ เราจะคิดได้อย่างนั้นไหมล่ะบางทีเราคิดไม่ได้เลย เวลามีคนมาเยอะๆเวลาแจกทาน เราอาจจะคิดว่าโอ้ยทำไมวุ่นวายเหลือเกิน แต่คุณแม่บอกโอ้โหสนุกมากอาจารย์วันนี้คนเยอะ บางคนมาทำบุญบอกโอ้ยกูสิหมดจักบาทอ๋อกูสิทำบุญนั่นทำบุญนี่โอ้ยแต่มันกูทำบุญคักทำบุญแน่กูมันคือหมดหย่อนบุญกูคือมาเมื่อยหย่อนบุญบางคนคิดอย่างนั้น แต่บางคนคิดยังไงโอ้ยมันเป็นโอกาสกูเว้ย เป็นโอกาสเนาะ ยิ่งทำยิ่งได้ยิ่งให้ยิ่งมี ยิ่งเราอยู่กับความดีเราก็จะยิ่งมีความสุข ความดีเนี่ยมันเป็นชื่อของความสุข ถ้าเราเป็นผู้สามารถที่จะ สร้างความดีให้มันเกิดขึ้น กับจิตใจของตนเองก็เหมือนกับการสร้างความสุขให้กับตนเอง การให้ทานเนี่ยมันมีผลอยู่ในตัวของมัน คือเราให้เราก็ได้แล้ว ถึงเราจะยังไม่ได้ความรู้สึกถึงเราจะยังไม่ได้วัตถุ ตอบแทนอะไรต่างๆแต่เราได้ความรู้สึก แต่ถ้าเราให้จริงๆนะครับผมเชื่อเลยว่าท่านได้ยิ่งกว่าได้ แม้แต่ผมนี่ไม่ใช่ว่า มีเงินมีทองมีอะไรมากมายที่จะมาช่วยมาให้มาทำ แต่มีมาก็ทำ ทำได้ก็ทำตามกำลัง ท่านเชื่อไหมว่าสองเดือนนี้เนี่ยผมทำจนแบบ นี่แหละเงินวัดเงินโยมทำบุญมาเนี่ย จนแทบจะไม่เหลืออะไรหมด แต่ละงานก็หมดแล้วก็หมดไป ก็มีมาใหม่อีก จนลูกศิษย์หลายคนอาจจะคิดว่าอาจารย์แบบ โกหกเราหรือเปล่าว่าไม่มีเงิน มีอยู่สามสี่ วัดมาขอบอกว่าอาจารย์ผมขอยืมเงินอาจารย์หน่อยขออาจารย์หน่อย ผมไม่รู้จะทำยังไงผมเลยเอา Messenger ไม่ใช่ Messenger ข้อความธนาคารมาเหลือเท่านี้เท่านะ บางวันเหลืออยู่ไม่ถึงพัน บางวันเหลืออยู่หมื่นหนึ่งแต่ท่านเชื่อไหมว่า ให้ไปแล้วเดี๋ยวก็ได้คืนมาเนี่ย วันนี้ผมก็ได้คืนมาแล้วสามแสนกว่าบาท หรือจะสี่แสนเนี่ย ช่วงวันก่อนนั้น หมดตั้งแต่อยู่สกลเนาะ คุณแม่ทำบุญวันวิสาขะผมยังคิดโอ้เดี๋ยวเงินใส่นอทำบุญคารวะอาจารย์ใหญ่ ทำบุญกับอาจารย์ทองพันธ์อาจารย์ทองพันธ์วะพอถึงวันวิสาขะคุณแม่ทำบุญวันวิสาขะมากับคณะลูกศิษย์สี่แสน โอ้ยผมอยากลอยขึ้นไปทางอากาศคน ลอยได้โอ้ยวะ กูก็บดเสียนาแล้วเว้ยวันนี้วะ เพราะว่าถ้าไม่ได้ทำมันก็บอกหักแก่เจ้าของมัน ทำบุญกับอาจารย์ทองพันธ์ทำบุญกับอาจารย์ใหญ่ ไปมากับมดอีกไป วันนั้นจะทำบุญกับอาจารย์เอ นะคุณแม่เดี๋ยวไปทำบุญกับอาจารย์เอสร้างศาลาหน่อยนะ อาจารย์จะทำเท่าไหร่ล่ะ ผมก็เลยบอกคุณแม่ว่าอาตมาหมดแล้วคุณแม่ หมดแล้วสนองเหลือเงินอยู่บัญชีประมาณสักพันกว่าบาทนี่มั้งวะเงินที่ทำบุญประจำของวัด คุณแม่ก็เลยเป็นเจ้าภาพไป สองแสนร่วมกับคณะลูกศิษย์ทำบุญผมก็สาธุ หมดอีกไป ไปมาก็มีบุญอีก อันนี้เรา ถ้ามองแบบว่ามันเป็นบุญนะครับ ถ้าเรายิ่งหวงถ้าเราแบบไม่อยากทำมันก็เหมือนกับมันไม่ไปต่อยอดมา ถ้าเรายิ่งทำยิ่งให้ยิ่งได้มันก็ยิ่งมีความรู้สึกที่ดี การที่เราจะทำอะไรสร้างอะไร ท่านทั้งหลายไม่ต้องไปกลัวลำบากไม่ต้องกลัวว่าจะไม่ได้ ถ้าเรื่องการเป็นอยู่วัดวาอารามเนี่ย ถ้าท่านคิดว่าโอ้ยผมอยากสร้างกุฏิผมอยากสร้างศาลาท่านไม่ต้องไปหาพระป่าก็ได้ครับ ท่านหาอะไรรู้ไหม ท่านหาธรรมะท่านหาการปฏิบัติ ให้มันเกิดขึ้นกับตนเอง ถ้าว่าท่านไม่มีกุฏิท่านกางกฎ กางเต็นท์ปฏิบัติเลย ผมเชื่อได้เลยว่าเทวดา ที่เขามองเห็นที่เขาดูเนี่ยเขาคงไม่ปล่อยให้ท่าน อยู่กับฟ้าอยู่กับฝนอยู่กับแดดขนาดนั้นหรอก เขาอาชญานหัวเขาแตกก็ได้ ถ้าพาปฏิบัติดีๆถ้าท่านปฏิบัติให้โยมเห็น สิ่งที่ท่านจะสร้าง ไม่ใช่สร้างกุฏิไม่ใช่สร้างศาลา สิ่งที่ท่านจะสร้างคืออะไรศรัทธา โดยเราเริ่มต้นที่ตนเองก่อน ถ้าเราสร้างศรัทธาให้กับตนเองได้ การที่เราจะตั้งใจทำอะไรที่จริงจังตั้งใจในการประพฤติในการปฏิบัติ อันนี้มันเกิดผลแล้ว แล้วการที่เราจะสร้างให้เกิดศรัทธานั้นไม่ใช่เราไปขอ ไม่ใช่เราไปบอกให้เขาทำอย่างโน้นอย่างนี้ให้เขาศรัทธามันไม่ใช่ อันนั้นอาจจะทำให้เขาเบื่อหน่ายทำให้เขารำคาญ แต่ว่าสิ่งที่เราจะทำให้เขาเกิดความศรัทธาคืออะไร ลดละปฏิบัติ เสียสละ อยู่ในพระธรรมวินัย ถ้าเราสามารถอยู่ในธรรมอยู่ในวินัย ปฏิบัติให้โยมเห็น ว่าเราเป็นคนให้เป็นคนทำบุญเป็นคนเสียสละเท่าไรที่เราได้มาเราก็ทำเป็นคนที่ไม่เห็นแก่ตัว เป็นคนที่ไม่ทำให้คนอื่นแบบต้องเดือดร้อน ความศรัทธามันเกิดขึ้นเอง เราไม่ต้องไปหาไม่ต้องไปขอมีแต่เขาจะมาขอ มีแต่เขาจะมาหา ท่านจะทำไอ้โน่นไหมท่านจะสร้างไอ้นี่ไหม อันนี้ครูบาอาจารย์หลายท่านเป็นอย่างนั้นนะครับหลวงปู่หลวงตาที่มีบารมีถามว่าท่านไปขออะไรใครไหม พุทธเจ้าก็ไม่ให้เราไปขอ แต่ให้เราทำให้เราปฏิบัติ แล้วสิ่งเหล่านั้นก็จะเกิดขึ้นเมื่อสิ่งเหล่านั้นเกิดขึ้นเราค่อยเอาไปต่อยอดในส่วนบุญในส่วนธรรมที่เกิดขึ้น พวกเรามีหน้าที่อะไรหน้าที่ปฏิบัตินะ สิ่งที่ผมจะทำให้โยมศรัทธาคืออะไรรู้ไหม ผมพาท่านปฏิบัติ ที่พาท่านนั่งตากแดดพาท่านนั่งอดข้าวพาท่านนั่งเหนื่อยอันนี้เรามันจะไปเกิดผลกับโยมนั่นโอ้มาดงยางแล้วมาเห็นพระปฏิบัติเห็นพระตั้งใจ โอ้เห็นแล้วก็น่าได้บุญอันนี้ แต่ท่านอาจจะคิดว่าเอากูมาทรมานบ่ เอากูมาลำบากบ่เอากูมาหาเงินบ่ที่ว่าจังซั่น แต่ว่าสิ่งที่เราได้มันยิ่งกว่าเงินกว่าทองยิ่งกว่าสิ่งที่ได้เป็นวัตถุเพราะอะไร เพราะถ้าท่านได้คุณธรรม ได้ธรรมะ ได้คุณค่าที่เกิดขึ้นเนี่ยท่านสามารถจะเอาไปต่อยอดสิ่งเหล่านั้นได้เยอะแยะ ผมไปอยู่พระอาจารย์ใหญ่ ผมไม่ได้ไปเอาอะไรวัตถุสิ่งของ ผมเคยยืมเงินท่านห้าหมื่นมาจัดงานปริวาสเนี่ย ท่านไม่เอา เพราะว่าผมมาแต่ก่อนพระ สี่ห้าร้อยบางทีมันไม่มีเงินค่าอาหารค่า เตรียมงานโน่นนี่พอวัน วิสาขะเสร็จผมก็เลยคุยเล่นๆโอ้ยขอจะขาหมื่นบ่ได้บ่อาจารย์เอาไปเตรียมงานท่านก็ให้เลย ให้เลยห้าหมื่น ผมก็เอามาเตรียมงาน จัดงาน พอเสร็จแล้วผมก็ เอาไปคืนท่านถวายท่านคืนแต่ถวายก็มากกว่าเดิมอีก จะมีวันหนึ่งเนี่ยปีนี้ผมยังพูดที่เล่นที่จริงกับพระอาจารย์ว่า ถ้าพระอาจารย์มาได้อยากนิมนต์พระอาจารย์มาแต่ไม่ใช่ว่า อยากให้มาแบบดูว่า ให้ท่านสะดวกของท่าน ถ้าท่านมาได้ อันนี้เล่าท่านทั้งหลายฟังว่า สิ่งที่เราจะต้องทำคืออะไร คือการประพฤติคือการปฏิบัติ ท่านไม่ต้องไปสร้างอะไรมากก็ได้ ขอเพียงท่านสร้างศรัทธาให้มันเกิดขึ้น ถ้าเราสร้างศรัทธาให้เกิดขึ้นได้ท่านจะทำอะไรก็สำเร็จ เพราะว่าความศรัทธานั้นมันเป็นความเชื่อ เวลาเราพูดอะไรเขาเชื่อเราทำอะไรเขาเชื่อ เมื่อเขามีศรัทธาแล้ว เขาก็จะมาช่วยเขาก็จะมาทำ แต่ถ้าเรายังสร้างศรัทธาไม่ได้มันยากมันเหนื่อย โดยเฉพาะแม้แต่ตัวเรายังไม่ศรัทธาเนี่ย คือยังไม่ตั้งใจในการปฏิบัติยังไม่เชื่อในคุณของพระรัตนตรัย ยังไม่เชื่อในบาปในบุญที่เราจะต้องทำให้เป็นแบบเป็นอย่างให้กับโยม แล้วเราจะให้โยมศรัทธาเราได้อย่างไร อันนี้จึงเป็นส่วนหนึ่งที่สำคัญ วันนี้ขออนุโมทนาครับพระคุณเจ้าที่เดินทางมา พอสมควร ซึ่งก็เป็นปกตินะครับจะว่ามากก็มาก จะว่าน้อยก็น้อยโอ้ไปงานปริวาสดงยางพระ สี่ห้าร้อยญาติโยมเยอะ สู่สาวน้อยเพชรบ้านแพงบ่ได้ดอก สู่ เขาไปเล่นคอนเสิร์ตบ่ได้ดอกสู่เขาไปเบิ่งฟุตบอลบ่ได้ดอก แต่ว่าเราก็ยังเยอะนะนี่ ถือว่าเป็นบุญ กะขออนุโมทนากับพระคุณเจ้าทุกรูปทุกองค์ทุกท่านทุกคนเดี๋ยววันนี้ก็จะได้ไปขอปริวาสแล้วเราก็จะได้สร้างบุญสร้างบารมีสร้างคุณงามความดีร่วมกันขออนุโมทนากับญาติโยมนะคุณยายคุณแม่ชีแม่ขาวแม่พาม อันนี้ทานก็ให้ศีลก็รักษาภาวนาก็ทำเก็บทุกเม็ดเก็บทุกบุญเก็บทุกอย่างปูนก็เท หลุมก็ขุดขี้ดินก็ขน โอ้ย ก็แม่นเอามากองไว้หรือว่าเอาไปใส่ เงื่อนใส่กุฏิไว้บ่มีหม่องเก็บบุญบ่มีหม่องนอนอย่างไหนลงมานอนอยู่ตารางอยู่เป็นหยังบุญมันเต็มกุฏิ คือขอให้มีบุญขอให้มีงานเอาทุกอย่าง นี่แหละคือสิ่งที่มีคุณค่าชีวิตเราที่เรามีสุดท้ายเราเอาอะไรไปไม่ได้บุญนี่ยิ่งทำก็ยิ่งเป็นพลังให้กับจิตใจเรา ขออนุโมทนากับญาติโยม ที่ได้มาร่วม ทำบุญใส่บาตรมาบางวันบางวันก็ไม่สะดวกก็เอาที่เราสะดวก ทางโลกก็ต้องทำทางธรรมก็ต้องสร้าง ในสมัยพุทธกาลเศรษฐีบดีทำงานทำอะไรต่างๆบรรลุธรรมก็มีเยอะแยะ ฉะนั้นเรามีงานอะไรเราก็ทำทางโลกเราก็ทำ แต่ว่าทางธรรมเราก็ไม่ทิ้ง เราก็มาทำมาปฏิบัติบ้างสามวันห้าวันมาทำบุญบ้างตามที่เราสะดวกแต่ให้เราเอาธรรมะกลับไปใช้ ในการดำเนินชีวิตในการทำงานเพื่อให้เป็นเครื่องรักษาจิตใจเราให้เป็นเครื่องคุ้มครองจิตใจเรานั่นคือสิ่งที่เราจะได้ประโยชน์จากบุญจากธรรม ขอความเจริญงอกงามในพระธรรมวินัยในพระศาสนา ในคุณงามความดีจงบังเกิดมีแก่พวกเราทั้งหลายให้ยิ่งยิ่งขึ้นไป โดยทั่วกันทุกท่านทุกคนด้วยเทอญ
สาธ
สา
ุ
ธุ ทีนี้ญาติโยมก็เตรียม เอาผ้าไตรไปวางไว้ตรงที่บังสกุลนะท่านไหนที่มีผ้าไตร สำหรับต้นเงินเอาไว้ก่อนก็ได้เดี๋ยวพระอาจารย์จะลงไปรับอีกทีนึง